เขาแต่งงานไปแล้ว แต่เขายังทักคุยกับเรา ยังอะไรอาวรณ์เรา เราควรทำยังไง ผู้ชายนะ ถ้าเขาแต่งงานแล้วนะ แล้วเขายังคุยกับคุณนะเขาไม่ได้จะอยากได้คุณนะครูจะบอกให้ ถ้าเขาอยากได้คุณเขาต้องเลิกกับผู้หญิงคนนั้นเพื่อมาจริงจังกับคุณ แต่การที่เขาบอกว่าเขายังอะไรอาวรณ์ยังอยากคุยกับคุณน่ะเขามองคุณเป็นของตาย แล้วคนที่ร้ายที่สุดคือใครคือเรา เรารู้ทั้งรู้ว่าเขาแต่งงานแล้ว แต่เรายังเปิดโอกาสให้เขาได้ทัก ได้คุยกับเรา เท่ากับเราเป็นคนที่ไม่มีจุดยืนนะ แล้วยิ่งถ้าเกิดคุณปล่อยสถานการณ์นี้ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ มันคืออะไรคะ มันคือการไปทำให้ผู้ชายคนนี้เขามองว่าเขาจะทำอะไรกับคุณก็ได้ แล้วมันจะเข้าสู่เกมความสัมพันธ์มือที่สามได้โคตรง่าย เพราะแค่ขณะทักมาคุณยังเปิดโอกาสที่จะคุยกันเนี่ยนะ คุณก็มองตัวเองว่าคุณเป็นของง่าย เป็นอะไรก็ได้ในความสัมพันธ์นี้ ผู้หญิงที่เขามีจุดยืนที่แข็งแรง เขาจะไม่คุยกับใครง่ายๆ จะไม่ให้คนเก่ากลับมาทักเขาง่ายๆ เขาจะบล็อกเลย ไม่เอา เขาไม่ยอมเป็นรองใคร เขาไม่ยอมเป็นของตายสำหรับใคร เขาไม่ยอมเป็นอะไรก็ได้อะทักมาได้ทุกเมื่อจ้ะพร้อม standby ไม่เอาจ้ะ เขาไม่เป็นอย่างนั้น แก้ที่ตัวเรานะคะ